อ๋อตื่นตื่นตื่น หมดเวลานอน
หมดเวลาแล้ว ไปไป เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อื้อหือจะได้หล่อกันสักที
เออ เออ เสร็จแล้วลูก
อื้อหือ งัวเงียเลยไม่หล่อแล้วมั้งเนี่ย เป็นไงหลับสบายไหม ฝันเห็นอะไรมั่ง
มืดยัง
ฮะ ยัง มืดแล้วล่ะ จะมืดแล้ววะที่พี่คุณหลับไปตั้งนาน
เข้าไปเล่นได้ปะ
ไม่ได้แล้วพี่เอ็มกับพี่กรณ์เขาไม่อยู่แล้วแม่โทรไปแล้ว เขาไปขายของกับคุณพ่อเขาแล้ว
แล้ว
แล้วไปเล่นกับน้องทันได้ พี่เชเอ็มเขาออกไปกินข้าวกับพ่อแม่เขา เดี๋ยวออกไปเล่นกับน้องทันลูก ได้ไหมได้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ โอเคนะ โอเค ได้
ครับ หลังจากตัด ทุลักทุเลในแบบหลับ ก็ได้ประมาณนี้ ทรงวินเทจ <coughs> วินเทจเด็ก ทรงทรงสูงแล้วก็ไล่เบอร์ตามที่เห็นเมื่อกี้ แล้วตรงนี้จะขีด เหนียวมากครับบางคนเนี่ย ขีดยากก็ต้องซ้ำหลายๆครั้ง ตรงนี้ ที่จริงว่าจะลงมิดโกนนะแต่ว่า เด็กนั่งไม่ค่อยนิ่งก็ไม่ลงแล้วตอนนี้ หรือเสย โอเคครับ ยิ้มหน่อยเสร็จแล้ว
เอายิ้มให้กล้องหน่อยแล้ว ยิ้มให้เลย
เมื่อกี้ฝันเห็นอะไรมั่ง
ยิ้มให้วิดีโอหน่อยแล้ว
เมื่อกี้หลับฝันเห็นอะไรมั่งครับ ฮะ หลับฝันดี โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วขอบคุณครับบอกก่อนดิขอบคุณครับเออ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยว
โอเคครับ